ได้เวลาจัด Forza 300 แปลงเป็น 350 แล้ว ตอนนี้ผมรื้อรถแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวรถที่เราแกะ แล้วก็ดูอะไหล่ที่เราเบิกมาทั้งหมดนะ อ่ะมาดูตัวรถกันครับ อันนี้ก็เป็น body 300 นะครับ body 300 ไม่เป็นไรแต่ผมเปลือยชุดอะไหล่ทุกอย่างออกมาเลย แล้วก็เอาของทุกอย่างมาวางตรงนี้นะ นี่เป็นอะไหล่เดิมทั้งหมดนะครับ นี่แก้มเดิมอันนี้ไม่ใช้ละนะแก้มเดิมซ้ายขวานี่ไม่ได้ใช้ละ แล้วก็แก้มตัวในตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ แล้วก็กระจกเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของจะใช้ตัวเดิมนะ กระจกตัวนี้จะใช้ตัวเดิม แต่ว่าหูตัวเนี้ยก็จะไม่ใช้ นะ ก็จะใช้เป็นตัวใหม่ ใช้ตัวใหม่จะพาไปดูตัวใหม่กัน แล้วก็ไอ้ตรง รับชิวเนี่ยตัวปิดเฟืองชิวเนี่ยยังใช้ตัวเดิมอยู่นะนี่นะตัวเฟืองชิวตัวหลังเนี่ยใช้เหมือนเดิมครับชิวนี่จะใช้ของเดิม ส่วนตัวนู้นน่ะก็จะลองใช้ของเดิมดูว่าใช้ได้ไหมนะ แล้วก็ตัวนี้ครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้ของฝาไฟท้ายของเดิมนะเปลี่ยนใหม่เลย นี่นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นไฟท้ายเดิมไฟท้ายตัวเก่า300นะอันนี้เปลี่ยนใหม่เลย แล้วก็อันนี้คือใต้ไฟหน้าของตัวเก่าเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ใช้ละเดี๋ยวเปลี่ยนเลย นะครับแล้วก็มีนี่รับชิวหน้าแล้วพวกเนี่ยตัว V เนี่ยอันนี้ของตัวเก่าละไม่ได้ใช้ละอ่ะมาดูอะไรตัวใหม่กันแล้วก็ตัวใหม่ก็จะมีอย่างแรกเลยก็จะมีตัวนี้ครับ หูกระจกตัวใหม่นะสังเกตมันไม่เหมือนกันนะครับตัวเก่ามันก็จะสั้นนะตัวใหม่ก็จะยาวเป็นตัวใหม่ละแล้วก็แก้มตัวนี้นะอะไรทุกอย่างเป็นเบิกแท้หมดนะครับแท้ทุกชิ้นเลย นี่นะแก้มตัวใหม่นะครับซ้ายขวาแล้วก็คอนโซลตัวในนะครับนี่ซ้ายขวาเป็นของแท้นะครับ แล้วก็มาตัวรับใต้ไฟอันนี้ก็เบิกใหม่แท้นะครับตัวรับใต้ไฟแล้วก็ ปิดบนใต้ชิวนะครับหน้าชิววีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่ไฟท้ายนะไฟท้ายนี่ตัวใหม่เลย นะตัวเก่าก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะแล้วก็แปลงใส่ตัวใหม่ นะครับ แล้วก็มาที่นี่นะใต้ไฟตัวนี้ก็จะใช้ตัวใหม่เลยอันนี้ก็เป็นแท้เบิกใหม่เลยนะครับตัวนี้นะแท้เบิกใหม่เลยครับ แล้วก็ไปที่ ตัวนี้นะครับตัวนี้เราจะแปลงใส่ของเดิมนะก็คือจะเก็บสีเทาไว้ นี่นะอันนี้เป็นออกสีเทาๆหน่อยแล้วก็แก้มฝาหลังเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยเราจะแปลงใส่ของเดิมนะครับ นี่นะแปลงใส่ของเดิมนะตัวนี้ใช้ของเดิมครับแปลงใส่ตัวเดิม แล้วก็มาที่ไฟหน้าครับอันนี้ไฟหน้าตัวเก่านะ ส่วนตัวนี้ ไฟหน้าตัวใหม่ครับ นี่นะนี่ไฟหน้าตัวใหม่นะครับ นี่นะแล้วก็จะมีแปลงขาแล้วก็แปลงแจ็คแปลงเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายจบที่ตรงนี้ครับ หน้า V นะครับตัวนี้เป็นตัวเดิมนะครับก็อย่างที่บอกว่าคันนี้เนี่ยคือเราไม่ได้ต้องการให้เป็นหน้าซิ่งต้องการให้เป็น300แบบ จาก300มาเป็น350เป็นทรงเดิมๆนะครับก็ใส่กระจกใส่ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยก็เอาไปเดี๋ยวเราจะไปประกอบรถกันอ่ะเดี๋ยวลุยกันครับ